ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน กรณีมีโจรผู้ร้ายบุกเข้ามาภายในสถานศึกษา สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือการเอาชีวิตรอดเป็นอันดับแรกด้วยการ หนี ซ่อน สู้ หนี เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินให้ประเมินสถานการณ์ และพยายามหนีออกจากพื้นที่อันตรายโดยเร็วที่สุด
สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้มีคนร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศค่ะ เป็นคนบ้ากำลังอาละวาดค่ะ
ซ่อน เมื่อไม่สามารถหนีได้ให้หาที่ซ่อนที่มั่นคงและปลอดภัย ล็อกประตู ปิดไฟ ปิดเสียง และปิดช่องทางการสื่อสารเพื่อไม่ให้ผู้ก่อเหตุรู้ตำแหน่ง สู้ หากไม่มีทางเลือกอื่น และชีวิตตกอยู่ในอันตรายให้รวมพลังกันเพื่อต่อสู้กับผู้ก่อเหตุ โดยใช้สิ่งของรอบตัวเป็นอาวุธและพยายามทำให้ผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บหรือหมดความสามารถในการก่อเหตุ
รีบมาช่วยเรานะ รีบมาช่วยเรานะวางมีดคุยกัน วางมีดคุยกันนะ ไม่ถ้าเราไม่วางมีดพี่พี่คุยไม่ได้อ่ะแต่ไปนี่มันโรงเรียนนะครับ